ลองเบิ่งครับตั้งหางไหม มันเข่าเลิกปวดบางหัน ครับตั้งไม่ที่นี่ จวดครับบาน ไปครับ เครื่องยนต์3สูบครับ 2,900 ซีซีนะครับเกียร์คอนลาชิปนะครับเดินหน้า8ถอยหลัง4นะครับ เดินหน้า8ถอยหลัง4ผ่านหาเข้าดีแห้งครับก่อนไง พวกนี้แรงบิดสูงนะครับในรอบการทำงานต่ำ156 นิวตันเมตรนะครับ สำหรับ40แรงก็ถือว่าหลายอยู่นะครับ น้ำหนักก็ตัวรถเปล่า 1,975 กิโล ผมอุปกรณ์เข้าไปก็อยู่2 ตันกว่าอยู่ครับ2 ตัน 5 2 ตัน 6 พุ่นละครับ น่ะสร้างเล็กลงแล้วแบบนี้ อายแล้วจวดผู้เดียวเลย โอ้เสียงมัน เล่าใจแห้งครับเสียงมัน พอดพอดพอดเลยคิวซีแหละครับ ใหม่ซีเนาะรถใหม่ <laughs> โปรโมชั่นนะครับอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับ 35% นะครับขึ้นไปไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ 35% ใส่เงินอยู่เท่าไหร่ถ้าเป็นโปรตอนนี้180,000นะครับ ใส่เงินรับรถ180,000อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ อุปกรณ์3ชิ้น ใส่งวดปีละ90,000ถ้าเป็นผ่านหานี่98,000นะครับ542 บาทนะครับ บ่รวมงวดย่อยนะครับ โอ้เขาดีครับเขาดี ส่วน 50% 320,000ครับรับรถบ่ต้องใส่คนค้ำมีแบบผ่อนฟรีดอก2 ปีนำนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกมักแนวใดนะครับ จัดให้ได้เบิดครับ <laughs> ก็ยังเลยฉัน โอ้ผมมักบรรยากาศแห้งมาหาเอาเมียทางนี้บ่ <laughs> โอ้ครับเดินตามยังค่านี่น้ำ บ่ทันแล้วแล้วว่าทารถไถแล้วว่า โอ้ครับมีน้ำนะครับตรงนั้นมีน้ำมันบ่เคยติดมันก็บ่ติดดอกนะครับผมว่า <laughs> นะครับ มันเคยติดมันรถยังก็ติดครับ โอ้เสียงมันนี่ว่ามัน45ครับ จวดจาดอีหลีครับ <laughs> ผู้ใดสิซื้อเงินสดธกสนะครับฝากจองโปรโมชั่นไว้นะครับราคาสิขึ้นแท้นะครับที่นี้ <laughs> ขึ้นแท้นะครับ ก็จองโปรจอง 1,000 บาทครับใส่แต่สำเนาบัตรประชาชนกับเงิน 1,000 บาทนะครับจองเพื่อรับโปรซื้อๆนะครับ ส่วนเฮาเดินเรื่องธกสเดือน2เดือนบ่เป็นหยังครับพร้อมมื้อใดก็จังรับนะครับ แต่เฮาก็ได้โปรโมชั่นที่เฮาจองไว้คือเก่านะครับ ถ้าเดือนหน้ามาโปรมันดีกว่าเก่าก็เฮาก็ไปเอาโปรเดือนหน้าได้นะครับ แต่ผมก็บ่รู้ล่วงหน้าว่าโปรมันสิเป็นจังไดเนาะ <laughs> แต่ตอนนี้คือโปรโมชั่นก็ประมาณนี้ครับที่ผมแจ้งไป ครับ ซอยดาว แรกๆมันอยู่ 85,000 90,000 ครับเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ 75,000 70,000 นะครับ ประมาณนี้เนาะ เบิ่งผมพาเบิ่งไกลๆ ขึ้นมากัน สุดเสียงคือกันนะครับพวกฟังเสียงเลย อย่าบ่ลงร่องนะครับ ต้อง <laughs> หล่อหลังลงร่องมันจังสิบ่ห้ามนะครับมันห้ามเลยนี่ <laughs> บ่เป็นหยังครับมือใหม่เป็นบ่ทันได้เคยขับนะครับ โอเคครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ